อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อีควาย เสนอหน้าโง่อีกแล้ว มึงเล่นบ่จบกูก็เล่นบ่จบคือกัน กูจะกิน ลูกอมก่อน <coughs> ก่อนกูสิกัดมึงนั่น อืม เล่นบ่จบอีเหี้ยเล่นบ่จบพี่น้อง อ่านให้ฟัง ยังบ่จบ อันนี้เขาเอิ้นอีเหี้ยแล้วก็อีเหีย อีควายเนาะ ร้านเขาร้านขายยาเขาบ่บอกตีว่ายาตัวนี้เมิดจังเอาตัวนี้ไปกินแทนมีผลเหมือนกัน อีควาย หมอบ้านกูเภสัชกรเขาก็บอกค่ะอีสัตว์ ว่ายาตัวนี้เมิด เขาบ่สามารถมาอธิบายให้กูบอกบอกให้กูฟังหรอกค่ะว่า ยาตัวนี้ ชื่อคือกันกินแทนกันได้ค่ะ ฟังนะคะอีควาย อีโจจอยแอสโจจอยห้าสิบเอ็ด กูจะบอกมึงว่า ร้านขายยา เภสัชกร ประเทศสวีเดน เขามีจรรยาบรรณจ้า เขาบ่บอกแบบมึงดอกค่ะอีควาย มึงบอกว่าร้านขายยาเขาบ่แนะนำบ่ ยาตัวนี้เมิดเอาตัวอื่นไปกินแทนได้ไหม มีผลเหมือนกันแต่ต่างกันแค่ชื่อส่วนมากเขาจะแนะนำแม่ไหย่น้อยอย่าอย่ามาใส่อารมณ์กับหมอ รู้ไหมแต่ละวันหมอเจออะไรบ้างคนป่วยเป็นร้อยๆแม่ไหย่น้อยป่วยไม่ใช่คนพิการมีอะไรก็ถามสิร้านขายยาน่ะมาอยู่ประเทศเขางานไม่ทำได้กินเงินภาษีฟรีๆอีควาย และก็อีควายอีควายแล้วก็ควายเย็ด เภสัชกรประเทศสวีเดน เวลากูไปกดตืดคิวเนาะ ในร้านขายยา แล้วก็รอคิวปุ๊บ พอถึงคิวกูปั๊บ กูไปถึงเภสัชกร กูต้องยื่น บัตรประชาชนก่อนค่ะอีควาย แล้วมันจะขึ้นเลยจ้ะตืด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  ในคอมพิวเตอร์นะจ๊ะ ว่ากูต้องแดกยาอีหยังปริมาณเท่าใดหมอคนใดสั่งค่ะ แล้ว ทุกอย่างกูได้รับเบิดยกเว้นกูมีปัญหาเรื่องฮอร์โมน พ่อมึงติบอก <coughs> โคตรพ่อโคตรแม่มึงเรียนจบหมอมาติ จังสิมาบอกว่า ร้านขายยาเขาไม่บอกเหรอ ยาตัวเนี้ย ชื่อต่างกัน อีควาย เภสัชกรบ้านกูเขาบังเอิญดี เขาก็บอกว่า ยาตัวนี้นะคะ ในใบคำสั่งหมอ ไม่สามารถเบิกได้ เนื่องจากยาตัวนี้ยกเลิกการผลิต คุณต้องไปพบหมอ เพื่อวินิจฉัยและจ่ายยาตัวใหม่นะคะ เขาบ่เป็นแบบมึงดอกค่ะ อีหมอเถื่อน ให้แม่งไปแดกค่ะ ให้โคตรมึงไปแดกตามใบรีเซปมึงหัน เอายาตัวนี้ไปกินแทนยาตัวอื่น เออ ยาตัวนี้หมด เอาตัวอื่นไปกินแทนได้ไหม มีผลเหมือนกันแต่ต่างกันแค่ชื่อ คัดสั้นอันนี้ยาตัวนี้เซฟกระดูกพ่อมึงเด้อ ยาตัวนี้เซฟกระดูกพ่อมึงนะ ห้ามเอาไปเซฟกระดูกแม่มึง ถ้าเอาไปเซฟกระดูกแม่มึง กระดูกแม่มึงจะเปื่อยย่อย มึงจะเบรกกาบ ถูกต้องบ่ แม่อีส้นตีน หาค่อยว่าในถอก กูก็ไม่ใช่คนพิการค่ะ ลูกคนกู กูก็บ่ได้พิการ แต่กูก็บ่ได้อาย แล้วกูก็บ่ได้ไม่แล้วกูก็บ่ได้เสียใจเรื่องที่ว่าพิการ อืม กูบ่ได้พิการ แค่ลูกกูพิการ กูก็ขอให้คำคำว่าพิการนี่กลับไปหาโคตรเหง้าสักหลาดมึงเด้อ ขอให้โคตรเหง้าสักหลาด คนใกล้ชิดมึงไวๆให้ได้รับการพิการไวๆนะจ๊ะ เออ รู้ไหมแต่ละวันหมอเจออะไร กูจะไปรู้อะไรล่ะ ถ้ากูรู้กูก็เรียนจบหมอสิอีควาย หมอจะเจออะไรก็เรื่องของหมอสิ หมอเรียนมาแล้ว จรรยาบรรณของหมอต้องตรวจ ต้องดูแลคนไข้บ่คะ หรือคนไข้ต้องไปเข้าใจหมอ มึงปัญญาอ่อนไหมอีควาย ดังนั้น ถ้าครอบครัวมึงป่วย ขอให้มึงเข้าใจเด้อว่าหมอเขาบ่ว่าง เขาบ่มีเวลารักษามึงดอก ให้โคตรเหง้าสักหลาดมึงอะกินน้ำมนต์อยู่เฮือน เด้ออีหล่า โอ้ย สันดาน แล้วบอกกูว่ามาอยู่ประเทศเขางานบ่ทำได้กินเงินภาษีฟรีๆอีควาย งานไม่ทำภาษีจะได้กินไหม มึงลองไปถามผู้หญิงไทยอีกหลายคนนะ บางคนอยู่ในป่าผัวพาอยู่ในป่าบ้านเขาอยู่ไกลเขาบ่ได้เฮ็ดงานเขาบ่ได้ไปโรงเรียน เขาก็บ่ได้กินเด้อจ้ะภาษีนั่นอีหล่าแม่สิบอก อย่างโง่ลูก พ่อแม่มึงพากินแต่หญ้าเนาะ พ่อแม่พากินแต่หญ้าจั่งซี้ล่ะทีหลังจำไว้ อย่าพามึงอะโง่ซะแตกแต่หญ้าหลายลูกมันโง่ คนเขาสิได้สวัสดิการหรือบ่ได้สวัสดิการ แหกค่ะแหกหูค่ะแหกตาค่ะเบิ่งกิ๊กผู้หลายๆค่ะแล้วมึงจะได้ฉลาดนะคะ กู กูบอกไปหมดแล้ว กูบอกกูบ่บอกอีกละ ลองไปป่วยที่ไทยคุณจะมีรักษาไหม กูว่าต้องลองหรอกมั้ง เพราะว่าห้าปีที่แล้วกูล้มนะคะ กูต้องไปกายภาพบำบัดทุกวันนะคะ กูก็ใช้บัตรสามสิบบาทนะคะ กูไม่เห็นกูจะตายเลยค่ะอืม ห้าปีที่แล้วที่กูล้มกูมีปัญหา กูใช้บัตรสามสิบบาทขณะเดียวกันกูก็มีใบรับประกัน จากเมืองนอกค่ะ กูมีใบประกันสุขภาพกูจากเมืองนอกด้วยนะ ฟังนะคะอย่าแหกหีให้ผัวเย็ดอย่างเดียว อย่าทางให้ผัวเย็ดอย่างเดียวค่ะ กินข้าวบ้างลูกหนูได้หนูจะได้เจริญไม่ใช่หนูอวดโง่ หนูไม่ได้โง่นะคะ แต่สมองหนูไม่มีอะค่ะลูก จำนะคะ อย่างโง่ค่ะลูก กูน่ะไปป่วยที่เมืองไทยแล้วกูก็ใช้บัตรสามสิบบาท แล้วนะคะ ปีสองพันสิบแปดนะคะกูกลับมาค่อยเป็นโควิดโอเค กูรักษาตัวเองที่โรงพยาบาลอุดร ทุกๆวันเลยกูต้องไปกายภาพบำบัดนู่นนี่นั่น วันละสามสิบบาท แล้วกูก็บอกกับโรงพยาบาลว่ากู มีสองสัญชาติ แล้ว กูก็มีบัตรประกันจากเมืองนอกเวลากูเป็นเหี้ยส้นตีนในเมืองไทย กูก็มีประกันเมืองนอกจ่ายค่ะอย่างโง่ค่ะคุณ แล้วคุณหมอที่โรงพยาบาลอุดรท่านก็บอกกูว่า จะใช้ตัวไหนก็มีค่าเท่ากัน ท่านก็ให้กูใช้สามสิบ ในขณะเดียวกันกูมีประกันค่ะ กูอยู่เมืองนอกกูมีสองสัญชาติอีควาย กูมีสองสัญชาติก็จริง กูมีประกันนะคะ อย่าเสือกโง่อีสัตว์ อ้าขาให้ผัวเอาบ่เคยเด้าอันติล่ะ จังว่าป่วยอยู่หั่น หึขี้คร้านเว้า ร้านขายยามีสิทธิ์แนะนำจ้า เพราะเขาเรียนมาตัวไหนดีมีคุณค่าเท่ากัน จ้า ร้านขายยาพ่อมึง แม่มึงมีสิทธิ์บอกค่ะ แต่ร้านขายยาในประเทศสวีเดน เขาบ่ได้บอกกูว่าอันนี้แทนได้ดอกเด้อจ้า ร้านขายยาเขารับคำสั่งมาจากหมอค่ะ อีดอก ยาบางตัวสามารถซื้อได้ในร้านขายยา แต่ยาอย่างพวกกูที่ต้องกินนะคะ มันต้องผ่านคำสั่งมึงเข้าใจบ่คะอีควาย ร้านขายยา กูก็อยากจะบอกมึงว่าร้านขายยาเขาขายให้ได้ แต่ในคำสั่งของหมอ เขาเอิ้นหยัง เภสัชบ่สามารถสิมาบอกว่า อุ๊ย งั้นก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวนี้กะซั่นเขาก็บ่ต้องไปหาหมอหรอกจ้ะนะ เออ แม่นบ่พี่น้องเขาสั่นก็บ่ต้องไปหาหมอเขาสั่นก็ไปแค่เออเดาๆก็ให้อันเภสัชเดาๆให้ถูกบ่ อันนี้เขาผ่านหมอเขาผ่านการตรวจว่าป่วยจริงอีควาย มึงสิมา ให้ยาตัวนั้นเทียบตัวนี้แทนได้จังได เกิดเขากินไปแล้วเกิดมีผลล่ะ ไผรับผิดชอบ ใบสั่งหมอนั่นยิ่งใหญ่กว่า คนขายยากูยีบอกเภสัชน่ะนะ เขาจะบอกว่าโอ้ตัวนี้ไม่มีนะคะ ตัวนี้หมด คุณไปพบหมอนะคะ บอกหมอนะคะ ตัวนี้มันไม่มีแล้วค่ะ คือเขาบอกกูนี่อีควาย อย่าโง่อย่าแกล้งโง่หรือมึงโง่โคตรมึงโง่อุ้ยกูจะด่ามึงตืมบัดนี้มีคอมเมนต์เข้ามาในขณะกูอัดคลิปบัดนี้กูจะด่าตืมซะอีสัตว์ สมองหมา เป็นหยังเนาะอ๋อกับหมามันหมามันโง่เด้ก็เลยเอิ้นว่าหมามันโง่เนาะ มึงอย่ามาแสดงอำนาจว่ามึงสิเก่งปานนั่น โอ้อีงัว เภสัชกรน่ะมันมีอยู่แล้วไม่ว่าเมืองไทยหรือเมืองนอกมันก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าอำนาจในการตัดสินใจ ในการบอกว่าเออใบยานี้มันไม่มีแล้วนะจังสี่จังสี่ บ่แม่นเภสัชกรสิมาบอกว่า มึงเว้าแบบหมาๆได้ยังไงว่าเภสัชกรเขาก็แนะนำได้เขาก็แนะนำได้แหละเนาะ ว่าอันยาตัวนี้ชื่อคือกันเทียบเท่า แต่ว่าเท่าที่กูเกิด มา จนอายุเกือบโอ้กูสิเว้าเลยว่ากูเกือบหกสิบแล้วนะ กูมาอยู่ประเทศสวีเดนเนี่ยก็เกือบยี่สิบปีแล้วนะ แล้วกูอยู่กับหมอมาตลอดนะกูบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นแบบที่มึงเขียน ก็แสดงว่ามึงเขียนเองประเทศแม่มึงบอกก็ฉันกลับไปรักษาแม่มึง พ่อมึงโคตรมึงเอาเองเข้าใจบ่ไปรักษาพ่อมึงโคตรมึงเอาเองคันมึงสิคิดจังสั้น จรรยาบรรณของอันเภสัชกรเขามีอีสัตว์เขามีอยู่แล้ว จรรยาบรรณของเภสัชเขามีแหละเขาถึงบอกให้กูกลับไปคุยกับหมอ เอ้า เว้าง่ายสมองหมามึงเนี่ยเรียนมาบ่นี่คันมึงคิดว่ามึงเรียนมาแล้วโอ้ เภสัชกรร้านขายยาเขาไม่บอกเหรอว่ายาตัวนี้คนละชื่อ สรรพคุณเหมือนกันคาสั้นไก่พอมึงสะแตกให้แม่มึงสะแตกให้โคตรมึงสะแตกให้มึงตายด้ามกันพร้อมกันหั่น เขาคงสิบ่ต้องมีหมอหรอกมั้ง สั่งมาอย่างหนึ่งสิมา ชื่อเหมือนกันสรรพคุณเหมือนกันในจังได คาสั้นกูซื้อกอไก่กูก็ได้ผัวเป็นกอไก่คือกันละตี้ โอ้สมองหมาปัญญาคุ้ยคือได้ง่ายๆเนาะอีเหี้ยนี่ โอ้ยพี่น้อง คนนี้จังเหี้ยได้ขนาดนั้นเออ มึงกวนกูกูก็จะกวนมึงคือกันล่ะ